ภาพยนตร์สยองขวัญ comedy หรือตลกภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ ภาพยนตร์เรื่องผีกัดอย่ากัดตอบ Mr. Vampire ในปี 1985 มีการสร้างภาคต่อและหนังแนวนี้ออกมาในยุค 80 90 ออกมามากมายหลายเรื่องเลยครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือต้นตำรับของหนังแนวนี้ และเป็นผลงานอำนวยการสร้างโดยบริษัทโบโฮฟิล์มและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Golden Harvest บริษัทโบโฮฟิล์มก็คือบริษัทของหงจินเป่า หงจินเป่าได้สร้างไอเดียแอคชั่นผสมกับผี ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของอาจิว นักพรตผู้มากฝีมือในการปราบปีศาจพร้อมกับลูกน้องสองคน ต้องมาตกปากรับคำในการเคลื่อนย้ายศพของเศรษฐี ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การที่จะย้ายศพหรือหาฮวงซุยดีๆ ให้กับเศรษฐีคนนี้ และเรื่องราวอลหม่านก็เกิดขึ้น เมื่อศพของเศรษฐีลุกขึ้นมา และการผจญภัยในการปราบผีจึงเกิดขึ้น ยังไงหลาย ๆ ท่านก็ลองไปหามาชมกันนะครับสำหรับผีกัดอย่ากัดตอบหรือ Mr. Vampire ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้นักแสดงชั้นนำในฮ่องกงว่าจะเป็นหลินเจิ้นอิงในบทของอาจิว นักพรตปราบผี และร่วมด้วยลิกกี้ฮุยครับ และอีกคนก็คือเฉียนเสี่ยวหาว และสาวสวยอย่างหลุยไช่ฟง และตัวป่วนในผีกัดอย่ากัดตอบอย่างบิลลี่โลนันกวาง ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังกำกับการแสดงโดยริกกี้เหลาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ